ไฟมันร้อนแรง เริ่มต้นไม่แพง เอาแรงคือตาย สวัสดีครับผมสตาร์จาก SC Forlife วันนี้เราจะพามาเตรียมตัวนะครับ การ jumping ไปเป็นสาย Autospell เพราะว่าเราต้องบีบก่อนใช่ไหมครับ เพราะว่าวันนั้นน่ะวันที่ ยี่สิบเจ็ด เนี่ย เราจะจัมไปเป็น เก้าสิบเก้า High Class เลย วันนี้เราก็จะพูดถึงเรื่อง สาม เรื่องนะครับ นั่นก็คือ stat item แล้วก็ skill นะครับ โอเคมาพูดถึงเรื่องแรกก่อนเลยครับ นั่นก็คือ stat stat เนี่ย เราสามารถอัพได้แบบนี้ครับ อันนี้คือสาย Autospell ที่เป็น dex แท้นะ หรือเวทแท้แท้นะครับ จะไม่มีเอ็นไปตัวผสมคีไม่มีไฮบริดอะไรทั้งนั้นนะครับ โอเคคำถามแรกครับ ตัวบิวนี้เนี่ย เราจะใส่ Time Keeper ไหม ซึ่งใครไม่รู้ความสามารถ Time Keeper นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนเลยนะครับ ชิ้นแรกที่จะพูดถึงก็จะเป็นหมวกนะครับ ให้ All Stat สอง เลือด ห้าร้อย เอส พี หนึ่งร้อย ลดระยะเวลาไล่ ห้าเปอร์เซ็นต์มีดูดเลือดดูด เอส พี เหมือนไลเวิร์ดนะครับ แต่ว่าเราไม่ได้ใช้ประโยชน์จากตรงนี้เท่าไหร่นะครับ สาย Autospell ส่วนเสื้อนั้นให้ อ สอง ให้เลือด ห้าร้อย เอส พี ห้าสิบ M Def สาม Perfect Dodge สาม โล่เพิ่มเลือด ห้าร้อย M Def ห้า มีต้านทานธาตุปกตินะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ส่วนนี้ใครนึกไม่ออกก็ประมาณเกือบเกือบเลดิกครับ ส่วนผ้าคลุมเพิ่มฟรี ยี่สิบ M Def ห้า Perfect Dodge ห้า แล้วก็มีต้านทานธาตุปกติอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ในส่วนของรองเท้าเพิ่มเลือด ห้าสิบ เพิ่ม Max เอส พี หนึ่งร้อย M Def สี่ ลดระยะเวลาไล่อีก ห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็มีฟื้น เอช พี และ เอส พี เพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ และสุดท้ายนะครับ เซตหนึ่งร้อย ก็จะมีมีดนะครับผมที่มี เอ ที เค ทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ็ม เอ ที เค หนึ่งร้อยสี่สิบ และตัวมีดเนี่ยให้ เอ พี ดี อีก สิบเปอร์เซ็นต์นอกจากนี้นะครับ ทุกๆ สิบ เลเวลจะให้ เอ ที เค กับ เอ็ม เอ ที เค เพิ่มอย่างละ สาม หน่วย แล้วไปตันที่ หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับผม ซึ่งแปลว่าเราจะได้สูงสุดทั้งหมด สี่สิบแปด หน่วยทั้ง เอ ที เค ทั้ง เอ็ม เอ ที เค นะครับ ยังไม่พอยังเพิ่ม เอ็ม เอ ที เค เปอร์เซ็นต์ตามเลเวลของ Snatcher ซึ่งทุกคนก็จะอัพขั้นต่ำขั้น สี่ อยู่แล้วเป็นทางผ่าน แต่ถ้าหากใครอัพเต็มก็จะได้สูงสุด สิบเปอร์เซ็นต์เลย และมีดนี้ก็มี หนึ่งรูด้วยนะครับ ส่วนแหวนนั้นไม่ได้เป็นเซตของเซตหนึ่งร้อยนะครับ แต่ว่ามันให้ฟรีมา เพราะฉะนั้นมันก็ให้เลือดมานิดหน่อยนะครับ จะเห็นได้ว่าเซตหนึ่งร้อยแต่ละชิ้นนะครับ ตามเนื้อผ้าแล้วจะดีมากเลยนะครับ ยิ่งใส่รวมครบเซตแล้วเนี่ย มันยังจะมีความสามารถเพิ่มอีกนะครับ ซึ่งความสามารถนั้นอยู่ที่มีดนะ ความสามารถของเซตหนึ่งร้อยก็จะมีดังนี้ครับ เอ พี ดี บวกสอง Max เลือด Max เอส พี บวก สิบเปอร์เซ็นต์ทุก สิบ วิจะเพิ่มต้านทานไร้ธาตุ สามเปอร์เซ็นต์เต็มที่ที่เวลหนึ่งร้อยแปลว่าเพิ่ม สามสิบเปอร์เซ็นต์ทุก สิบ เอ จี จะเพิ่ม เอ พี ดี สองเปอร์เซ็นต์เต็มที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ทุก สิบ dex จะเพิ่ม สาม ฮิต แล้วก็เต็มที่ที่ สามสิบ ฮิต ทุก สิบ luck จะเพิ่ม สาม cri แล้วก็เต็มที่ที่ สามสิบ cri ครับ สาเหตุที่เราต้องรู้เรื่องเซตร้อยก่อนนะครับ เพราะว่าเซตร้อยเนี่ยมันทำให้เราสามารถเล่นได้อย่างสบายเลยนะครับ ถ้าหากเราใส่เซตร้อยเนี่ย เอ จี เราสามารถเอาไปที่ เก้าสิบเก้า ได้ แล้วก็วิสามสิบ อินหกสิบ dex เจ็ดสิบ นะครับทำให้พอเราเป็น sc เนี่ยเราสามารถเล่นได้ทันทีครับ เพราะว่าเซตหนึ่งร้อยเนี่ยเราสามารถเปิดกล่องเนี่ยเราได้ เอ พี ดี ถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ตอนเวลหนึ่งร้อยนะ ใช้แค่เซตร้อยกับตัวคอร์สฟ้าครับ ผสมเข้าด้วยกัน บวกกับยาเร่งแดง แล้วก็เอลิสครับผม ส่วนใครที่จะเล่นโดยไม่ใช้เซตร้อยนะครับ แนะนำว่า stat ตอนนี้เนี่ยให้อัพ AGI เก้าสิบเก้า แล้วก็ DEX ห้าสิบเจ็ด ครับ พอเราเป็น Shadow Chaser แล้วเราสามารถใช้ Tempero AGI ได้ทันทีนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะช่วยให้เรา boost เอ พี ดี ได้สูงมาก ทดแทนตัวเซตร้อยที่เราถอดไปนะครับ หลังจากนั้นก็ไปเปลี่ยนอาชีพนะครับ จะเป็นใช้ใบเปลี่ยนคลาสสามหรือไปทำ quest ปกติก็ได้นะครับ stat หลังเปลี่ยนอาชีพเนี่ยทุกอย่างก็จะเหมือนเดิมครับ ยกเว้นตัวของคนที่ไม่ได้ใช้เซตร้อยคนที่ไม่ใช้เซตร้อยเนี่ยให้อัพ AGI ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ เพื่อใส่ Tempero AGI ได้ครับผมสำหรับคนที่จะใช้เซตร้อยให้เก็บอีกหนึ่งเลเวลนะครับ เขาจะได้เปิดเซตร้อยมาใช้ได้นะครับ โอเค จากนั้นก็จะเป็นเลเวลประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ ที่เราจะแนะนำกันสำหรับคนมีเซตร้อยนะครับ ก็ใช้ AGI ร้อยเพื่อเอาประโยชน์สูงสุดของตัวเซตร้อยนะครับ แล้วก็มี VIT สามสิบ เหมือนเดิม จะได้มีความถึกมากขึ้น INT ร้อยนะครับ ใช้ประโยชน์สูงสุดของตัว INT แล้วก็ DEX นะครับที่ แปดสิบทำให้เรามีค่าฮิตที่พอสมควรและในการตีมอนทุกระดับเลยนะครับตอนนี้ ส่วนคนที่ไม่ใช้เซตร้อยแนะนำให้อัพ DEX แปดสิบ เพื่อให้ตีมอนทุกตัวนะครับ แล้วก็ตัว INT เนี่ยค่อยๆขยับขึ้นมาได้แล้วครับ อ่ะ แค่นี้ก็จะเป็น stat เบื้องต้นนะครับ ต่อไปทุกคนก็พัฒนาของตัวเองได้เลยนะครับ ต่อมาปัญหาเรื่องใหญ่นะครับ ปัญหาโลกแตกเลยนะ ไอเทมครับ เดี๋ยวเราพูดถึงคนที่ใช้เซตร้อยก่อนนะครับ เซตร้อยเนี่ยเขาจะมีช่องว่างไม่เยอะครับ เขาจะมีแค่ประดับซ้ายขวา แล้วก็หมวกส่วนกลางกับส่วนล่างเท่านั้นครับผม เพราะฉะนั้นถ้าเราเติมของเข้าไปเนี่ย มันจะไม่มากมายเท่าไหร่ครับ ชิ้นแรกเลยที่ควรจะมีนะครับ นั่นก็คือ Evil Spirit Glove สามารถใส่ได้ตอนเลเวลหนึ่งร้อยสิบ ครับ แล้วก็การ์ดที่ใส่เนี่ยคือมัฟกะ เพิ่ม damage เวทไฟแล้วก็ดินมากขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ประเด็นคือไฟนั่นแหละนะ ทีนี้ไอตัว Evil Spirit Glove เนี่ยมันมี Autospell ถึง สี่ อย่างนะครับทำให้เราสามารถเล่นได้สนุกมากขึ้น แถมมันเก่งมากๆเลยนะ มันมี Sine Wave นะครับ ซึ่งแรงมากๆเลย ตัวมัน off ได้ด้วยนะ แต่ off ไม่ค่อยสำคัญครับ มันแค่ stat เล็กน้อยนะครับ อ่ะ เพราะฉะนั้นแนะนำเป็น Evil Spirit Glove ครับหนึ่งข้าง อีกข้างเนี่ยแนะนำว่าเป็นตัวนี้ครับ Alchemy Glove ครับผม แต่ข้อเสียคือต้องใส่ตอนเวล หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ขึ้นไป มันไกลอยู่นะ อ่า ทีนี้การ์ดที่ใส่ก็เหมือนเดิมครับ มัฟกะครับ เพิ่ม damage เวทไฟนะครับ ตอนนี้ถ้าเราใส่แบบนี้เนี่ย เราก็จะมีเพิ่มเวทไฟทั้งหมด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับนะ มาจากมัฟกะสองใบ รวมกับถุงมือไฟครับอีก สิบเปอร์เซ็นต์เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ช่วยเร่ง damage ตัว Meteor ของเราให้มากขึ้นนะครับ อ่า ส่วนตัวของอย่างอื่นนะครับ ที่น่าจะหานะก็คือ Harmony ครับ Harmony ใส่ได้ตอนเวลร้อยสามสิบนะ เอาไว้ตัว Renovagio ครับผม ช่วยเพิ่มเลือด ส่วน สอง ช่องที่บนหัวนะครับ ที่ว่างอยู่แนะนำว่าไม่มีอะไรสำคัญเลยครับนะ เพราะว่าที่เหลือมันก็แค่เพิ่ม เอ พี ดี ใช่ไหมหรือมันก็เพิ่มความแรงเล็กน้อยแบบปลาทองอะไรเงี้ย แนะนำว่าเว้นไว้หรือไม่ก็ใส่ของเพิ่ม อี พี ก็ได้ครับ แล้วแต่ โอเค ถัดมานะครับ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงตัวอาวุธกัน เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าคนตัดสินใจจะเปลี่ยนเซตเนี่ย ก็จะมีสอง choice ครับ คือตัวมีดร้อยหรือเป็นดาบล่ม สำหรับเวทแท้นะ เวทแท้นะ เดี๋ยวเราพูดถึงเรื่องการ์ดก่อนละกันครับ การ์ดที่สามารถใช้ได้ในการเก็บเลเวลที่ดีก็คือการ์ดกล่องครับผม การ์ดกล่องมีคุณสมบัติทำให้เวทมนต์ของเราเนี่ยสามารถทำให้ monster ติด curse ได้ครับ ห้าสิบ ห้าสิบ เลยนะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ ทีนี้มีด Probation หรือมีดร้อยเนี่ยมันดีกว่าดาบล่มยังไง มันดีตรงที่ว่ามันบวกเจ็ดใช่ไหม มันมีความแรงเนี่ยเทียบเท่ากับดาบล่มบวกสิบครับ แต่ตัวดาบล่มสามารถ off ได้ครับนะจะเป็นตัว เอฟ พี ดี หรือไม่ก็ spell ก็ได้ครับ แล้วแต่ ถ้าเรางบน้อยเราใช้ Probation ก็ได้ครับ หรือว่าถ้าหากว่างบเยอะแล้วเราจะเป็นดาบล่มก็อันนี้ก็แล้วแต่ครับ ตัว Probation ไม่ได้ทำให้ damage เบาลงนะครับนะ เพราะว่ามันช่วยเราได้มากจนถึงเวลเจ็ดสิบห้า เลย เพียงแค่ว่าไอเทมชิ้นอื่นนี่แหละที่จะทำให้มันแรงกว่านะครับ โอเค ต่อไปนี้จะพูดถึงคนที่ไม่ใช้เซตร้อยเลยนะ อธิบายก่อนว่ามีด Probation เก็บได้นะครับ แรงดีนะ โอเคแล้วครับ สิ่งแรกเลยนะครับที่ช่วยได้เยอะก็คือรองเท้า Temp ครับ ในที่นี้คือรองเท้า Temp AGI นะ แต่ผมไม่มี เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูแล้วกัน ตัวรองเท้าเนี่ยก็จะมาทดแทนตัว เอ พี ดี ที่หายไปจากการแตกเซตนะครับ ส่วน Special Op เนี่ยก็แนะนำว่าเป็น Lucky Day หรือไม่ก็ Runaway Magic เท่านั้นนะครับ นอกนั้นคือไม่โอเคเลยครับ ส่วนต่อมาที่จะช่วยเรา boost damage หลังจากที่เราเปลี่ยนเซตใช่ไหมอ่าเราได้ความเร็วเราคืนมาแล้ว ก็คือตัวมัฟครับ มัฟเนี่ยถ้าหากใครจะใส่กระเป๋าก็ดีนะ ดีเลยนะครับ ส่วนการ์ดที่แนะนำก็เป็น Ancient Nightmare นะครับ อ่า damage เวทไฟที่เพิ่มมาจาก Ancient Nightmare เนี่ยจะเพิ่ม damage ให้เรามากนะครับ แต่ว่ากระเป๋าเนี่ยค่อนข้างมีราคาแพง ถ้าใครอยากจะหาเตรียมถูกกว่านั้น ก็จะมีตัวมัฟหนอนครับรูนะ ก็คือเราสามารถใส่ Ancient Nightmare ได้เหมือนกัน ถ้าตีบวกสูง ซึ่งแนะนำว่าถ้าจะใส่ Nightmare เนี่ยต้องใส่ตัวบวกสิบสองนะ ตัวมัฟหนอนนะครับ จะช่วยให้เรามี เอ พี ดี มากขึ้นด้วย แล้วก็มีเวทไฟที่ยังแรงเหมือนเดิม ส่วนคนที่ไม่อยากจะหาตัวบวกสิบสองเลยมันแพงนะครับ แนะนำให้ใส่การ์ดซาลามันเดอร์เลยครับนะซาลามันเดอร์จะแรงกว่าด้วยนะ ต่อมาก็จะเป็นส่วนเสื้อนะครับ เสื้อนี่คืออะไรก็ได้นะครับ อีกแล้วนะครับ เสื้ออะไรก็ได้ไม่สำคัญเลยครับ อะไรก็ได้จริงๆนะ คือเสื้อ Thief Coat ก็ได้อะใส่การ์ดบอสโจนครับ ซึ่งบอสโจนจะช่วย boost damage ให้ สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับนะสำหรับ เอ็ม ที เค กับ เอ ที เค ต่อมาหมวกครับแนะนำสองตัว หมวกก็จะมีเซรีนริบบอนกับตัวซาฮาดอแฮทครับสองอย่างนี้บวกเท่ากันซาฮาตีแรงกว่าครับ แต่ว่าเราจะต้องรอซาฮา proc ไงซึ่งก็ไม่ยากเท่าไหร่หรอก เพียงแค่ว่าบางทีมันก็ไม่ออกมาเลยก็เป็นไปได้เหมือนกันครับ ส่วนการ์ดที่แนะนำก็ Little Red Card ครับผม บวก เอ็ม ที เค ขึ้นเล็กน้อย แล้วก็เพิ่ม damage ธาตุไฟนะครับอีก สิบเปอร์เซ็นต์ส่วนหูแมวไม่แนะนำนะครับ เพราะว่าหูแมวเนี่ยกับคอร์สฟ้ามันจะทับกันนะ มันจะไม่เจาะมากขนาดนั้นนะครับ โอเค ที่เหลือก็เหมือนเดิมนะครับนะ ตัวส่วนหัวปากกับตาเนี่ยมันช่วยไม่ค่อยเยอะครับ มันช่วยได้น้อยนะครับ แต่ทุกอย่างจะเปลี่ยนไปเมื่อเราตัดสินใจถือโล่นะครับ แต่ถ้าเราตัดสินใจถือโล่แล้ว เราจะเสีย เอ พี ดี ไปมากๆเลยนะครับ เราก็ต้องใส่ของเพิ่ม เอ พี ดี นั่นก็คือซิกลังวิงนะครับ ปากแองนะครับ มีปีก แล้วก็คอส่วนบนที่เพิ่ม เอ พี ดี ต้องหาใส่นะครับ เพื่อจะได้ถือโล่ได้ โอเค รายละเอียดหาของก็จะประมาณนี้นะครับ สุดท้ายเลยนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของสกิล อ่ะเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่คลาสหนึ่งเลย ก็จะมี Double สิบ Improve สิบ Steal สิบ Hidden สิบ นะครับ แล้วก็ Detoxify หนึ่ง นอกนั้นไปลงที่ Envenom ครับ ให้ครบ แปด พอเป็นคลาสสอง Stalker นะครับสำคัญเลยก็จะมี Vulture Eye ครับผม สิบ เพิ่มค่าฮิตนะ จากนั้นก็จะมี Preserve ครับ ซึ่งทางผ่านเยอะมากเห็นไหม เราอัพอันนี้ไว้เพื่อปกป้องตัว Plagiarism ของเรานะครับ แล้วก็ Flag G นะครับนะหรือ Flag Gravity นั่นเองนะครับ เพื่อจะเป็นทางผ่านของ French Bomb Counter Instinct ครับ เพราะเราชนมอนบ่อย แล้วก็ Reflex สามารถเพิ่ม Autospell ได้ด้วยนะครับ ที่เหลือแล้วแต่เลยครับว่าจะอัพอะไร อาจจะเป็นตัว Stealth ก็ได้นะครับ แล้วแต่เลยอันนี้ ต่อมาก็เป็นคลาสสามนะครับ ซึ่งคลาสสามเนี่ยง่ายเลยนะ มันมีแค่ สอง อย่างเองครับที่สำคัญ นั่นก็คือ หนึ่ง ครับ Reproduce สกิลนี้เราก็จะมีไว้เพื่อจำสกิลคลาสสามนะครับ ซึ่งสกิลคลาสสิกที่เราจะจำก็คือตัว Duper Light ครับ ซึ่ง Duper Light เนี่ยทำตัวเป็น damage แถมนะ ซึ่งช่วยได้มากครับ ในการโจมตี ก็คือเมื่อเราตีไปเนี่ยมันจะทำ damage เวทมนต์และกายภาพเพิ่มขึ้นมาครับ อีกสกิลหนึ่งก็คือ Shadow Spell ครับ มันจะสามารถเอาตัวสกิลที่จำจาก Plagiarism เนี่ยมา auto cast ได้ โดยมีเงื่อนไขว่าต้องเป็นเวทมนต์เท่านั้นนะ แล้วก็ไม่ใช่เวทมนต์ธาตุแสงนะครับ โอเค นั่นคือสกิลทั้งหมดแล้วที่สำคัญที่เหลือคืออะไรก็ได้ครับ ในที่นี้คือถ้าเราอัพตัว Flag G มา เราสามารถอัพตัว French Bomb ได้นะครับ ซึ่งใช้งานได้ดีเหมือนกัน แล้วก็จะมีสกิล Maelstrom นะครับ เป็นสกิลที่ช่วยเหลือเราได้มากในการลงดัน นอกนั้นก็อะไรก็ได้แหละครับนะ ส่วนใหญ่ก็คืออะไรก็ได้แล้ว ย้อนกลับไปอัพสกิลของคลาสสองก็ได้นะครับ แต่ว่าผมอัพตัว Invisibility มาครับ ซึ่งก็ต้องบอกไปก่อนว่าไม่ได้ใช้บ่อยนะครับ โอกาสได้ใช้คือน้อยมากๆเลยครับ โอเค นั่นก็เป็นวิธีการอัพสกิลคลาสสามนะครับ อย่างรวดเร็ว โอเค นี่ก็เป็นการเตรียมตัวจัมป์ของ Autospell นะครับ กิจกรรมนี้ใครยังไม่ลงทะเบียนอย่าลืมลงทะเบียนนะครับ รวมไปถึงอย่าลืมกดติดตาม แล้วก็สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ก่อนใครนะครับ โอเค วันนี้คงเอาไว้เท่านี้กันครับสำหรับวันนี้ก็ต้องไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับทุกคน